สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงความโชคดี ความเฮง ความปังในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะมาเช็คกันเลยว่าลัคนาราศีใดที่เข้าเกณฑ์ความโชคดีตรงนี้บ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะคะ ก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าทำไมคุณถึงเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และชาวสิงห์นั้นมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาส หมายถึงเงินก้อนนะ ดาวพระพุธนะคะ โคจรมาอยู่ที่เรือนปุตตะค่ะ ดาวโชคลาภใหญ่โคจรมาอยู่ในเรือนของโชคลาภเล็กแบบนี้ ย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างแน่นอนค่ะ และไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ยังโยกกันกับดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย จะก่อเกิดสิ่งดี มีเกณฑ์ที่จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากบุตรบริวารเป็นอย่างดี ใครที่ไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ การงานที่เกี่ยวข้องกับเด็ก การงานที่ต้องเอ่ออาศัยลูกน้องบริวารจะหนุนนำตัวคุณเป็นอย่างดีในช่วงนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ ดาวพระพุธนะคะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรค่ะ เกษตราธิบดีนั่นหมายถึงความสมบูรณ์ ความเข้มแข็ง ประหมายถึงว่าไม่หรืออ่อนกำลังลงนะคะ ไม่เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ประเกษตรอาจจะหมายถึงความไม่สมบูรณ์ ความไม่เข้มแข็งนะคะ ก็อาจจะด้อยค่าลงมา ด้อยคะแนนของดาวพระพุธลงมา แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามดาวพระพุธยังมาอยู่ในเรือนที่ดีอย่างเรือนปุตตะตรงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุคคลที่อายุน้อยกว่าคุณ จากคนที่เป็นบริวารเป็นพนักงานของคุณ จากคนที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของคุณ หรือจากลูกหลานของคุณเป็นอายุเกี่ยวกับเขา หรือบุตรบริวารของคุณอาจจะนำตัวเลขบางอย่างมาให้ นะคะ สามารถที่จะนำตัวเลขเหล่านั้นไปลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ค่ะ ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนปุตตะ ยังทำมุมเล็งลัคนาคุณอยู่ในเวลานี้นะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนปัตตนิด้วย คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ความโชคดี ได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนรักคู่รักของคุณ คู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner หรือลูกค้าต่างๆนานาที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วย มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากกลุ่มคนเหล่านี้ เช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถทำบุญกับเด็ก ทำบุญเกี่ยวกับสถานที่เด็กกำพร้า ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาประมาณนี้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาในด้านโชคลาภให้กับคุณเป็นอย่างดีนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอให้คุณเฮงรวยปัง รับทรัพย์ รับโชคในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กันทุกคนกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ